อ่าอ่าใส่ให้อ่ะนี่อ่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ไปเล่นทำไมอ่างเล็กกันลูก เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ นี่มันถึงจะเหมาะสม อุ้ยดีเกิน เนี่ยอาบน้ำ อาบน้ำเองเลยครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะแม่นะ นี่นะ นี่โอ้ โห เฮ้ย <laughs> เอ็นเน่แกล้งทำเป็นไม่สนใจรู้หรอกชอบ อืม แป๊บเดียว Teddy ตัวใหญ่เท่ากับอ่างแล้วอะฮะ เอออ่ะเต็มที่เลยอ่ะ นี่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 เลียนแบบเออเน่ ชอบก็แหละอันอันแน่ นี่สนุกเหลือเกินนะ อันแน่อันแน่ เนี่ยอาบให้ดูเลยเอาว่ายว่ายว่ายเอาว่ายว่ายว่ายเอาว่ายว่ายว่ายเฮ้ย เห็นไหม ชอบแล้วนะ Teddy มันชอบน้ำอยู่แล้วอ่ะ ชอบเลย เอาว่ายดิว่ายยังไง <laughs> เอาว่ายดิเอาว่ายดิว่ายยังไง ฉันรู้นะแกชอบ อันเนี้ยอันเนี้ย เฮ้ยสนุกเหลือเกินนะเอาเอาเอาเต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยครับ สนุก